อ้าวสวัสดีครับหอดจอดถึงแล้วครับ ลูกสาวครับ คนสวยนะครับ โอ้มือนี่สิได้ขอลายเส้นได้บ่ได้ขอดนละ
เอาซะหน่อย
ใส่กลางหลังเลยขาวๆเลยพอดี
<laughs> เออ เออ
แต่ลังสี
เขียนใหญ่เท่าไปซัก
น้ำพันโบราณ
ตอนซัก
ใบใหญ่
เขียนน้อยๆ
เออ
เขียนจะปกข้อ
เออต้องให้มื้อนี้ต้องขอลายเส้นจังหน่อยแล้วมื้อนี้
ๆอุ้ยพี่จี้เขาใช้ตังค์ไม่เป็นหรอกค่ะแม่
ว้าย
ทำไมพี่แองจี้ต้องกดโกรธด้วย
เออ
เดี๋ยวพี่แม่จะไปซื้อเสื้อค่ะ
เออ
เต้ยเต้ย พี่เต้ยน่าจะรอเสื้ออยู่ค่ะ
หมักตาลก็น่าหมักตาล
ขอบคุณค่ะทั้งหมากทั้งน้ำเลย ทันค่ะทันทันต้อง
ญาติครับเนาะ โปสเตอร์ขายออกเนาะ
เอา
<laughs> มีแต่
คุณจะปล่อยโปสเตอร์อีกอันหนึง
6 โมง
มีแต่เพิ่นมีแต่ผู้ว่าเป็นตาย้านเลย
อีกไม่นานเกินรอแต่ว่าใจจะขาดแล้วคนรอเนี่ย
เออ
อยากเห็นแล้วเนี่ย
ถ้าขายเสือ
ยาดมเหรอ คุณฝากเราเหรอ
อีก3 เดือนเหมือน3 ปี
พอหักแม่ครับเพียบพร้อมนะครับ
กำลังตั้งมา
นู่นนู่นนู่นตรงขายตั๋วนู่นแหละ
เตรียมที่รอเลย
<laughs> เสียมาแล้วจ้า
ไม่ได้ซื้อจนแบบต้องเตรียมสถานที่รอ
เนี่ย ย่านบัวทันต้องล็อกในรถเลยเนี่ย ล็อกข้อต่อเตยอยู่ในรถเลย ย่านบัวทันเนาะเดี๋ยวบ่ได้สวัสดีอย่างเป็นทางการครับเสียนนท์สวัสดีครับ
เขาต้องเอาไว้ของเขานั่นเด้ก็ใส่เบิร์ดบอยได้สิ อุ้งอิงก็ต้องซื้อแล้ว อุ้ย
บ่ได้แจกฟรีนี่
อุ้งอิงก็ต้องซื้อแล้ว
มีตังค์บ่
ครับ
แม่พี่สวัสดีค่ะ
มีจะเกลือ ป้าแม่บีแหม่
พี่ไปก่อนลูก
อ้วนพื้นว่ะ
สวยแท้
บอกว่าแม่พัน
อุ้ย
บี ไม่บอกว่าแม่พัน
โอ้ยเว่าบาปวะดิระวังลมปองนะครับ ระวังลมปอง เออหนีจากทางพุ่นมาเจอเพลงลิขสิทธิ์มาดิเฮ็ดยังไงล่ะ เจอเพลงลิขสิทธิ์เข้าไปต้องเว้าหลายๆเนี่ยต้องเว้าหลายๆเนี่ยเฮ้อเฮ้อเฮ้อเอ้าเฮ้อเฮ้อเฮ้อเจอเพลงลิขสิทธิ์เขาต้องเว้าหลายๆเนี่ยเจอเพลงลิขสิทธิ์หยุดเว้าก็ได้ครับพี่หมอนตัวแล้วครับอยู่ข้างใน
เอาทำไมได้การมาออกมาทางนี้
เอาดี
รอบที่แล้วมันเต็มค่ะ เอาเหรอ ใช่รอบที่แล้วมันแน่นก็เลยต้องกางกว้าง รอบที่แล้วนะเต็มทั้งกระสีเลย
อีเด้ฟังนี่ก็ได้เด้อ
มันแคบแคบ
ฟังนี่ นี่ตรงนี้เลยนี่
หาทำเลดี
ตรงนี้แหละผมไม่ยังดอกคนที่ได้มาอุดหนุนร้านเพื่อนพร้อม
เป็นยังไงครับ
หมอทางนั้นมันมองขายตัว
ตรงนี้แล้วเนาะ
เออ
ได้อยู่ได้อยู่มา มันขายตัวนี่ได้อยู่
ฟังนี่บ่ได้
โต๊ะได้ป่ะครับ
เอา
มีแค่เดียวพอ
เอาเด้อ พ่อถ่ายรูปมันนะ เอาไปแล้วอีลาเจ้าตัวถือนะ
เอา
มันกดอันนี้สามารถกดนี้ได้ปะ กดนี้เพื่อถ่ายรูปเออ
อย่าลืมนะฮะภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนตรงนั้นได้อยี่ดอกดีกว่ามึงดีอยู่ ตรงนี้
ไหนกล้องอยู่พี่ กล้องอยู่นี่ กล้องอยู่พี่ ตาย
อะไรกันเนี่ยกล่องอื่นอยู่พวกกระได
ใช่ครับพรุ่งนี้ไป วัดป่าเลไลนะครับ
ไปแล้วนะครับ
เอาพี่ครับ เอาพี่ เอาตรงนี้ตรงนี้ เพราะวันนี้มันมองคนขายเบียร์
หมดแล้วค่ะ
อ๋อ
ด้วยไม่ทัน
ไม่เสื้อนี้
มาถึงเสื้อเชิ้ต
หมดแล้ว
เสื้อเชิ้ตหมดแล้วนะจ๊ะหมดแล้วนะ มาเลยครับสวนน้ำดีดีปาร์ค
เฝ้าลายติดกระดุมกระโบครบปึงหมดอ่ะ ฮะ เฝ้าลายติดกระดุมกระโบครบสรุป
ฉันไม่ได้ใจดิ
ญาติบ่ได้ใส่แล้ว
เดี๋ยวรอกันนะคะกำลังตั้งร้าน
กำลังตั้งร้าน กำลังตั้งร้านนะครับ
เราถ่ายได้ไหมเนี่ย ไหน เราจะได้กลับแต่วันนี้
เอา <laughs> ถ่ายรูปแล้วๆสิครับพี่
หา
เรื่องแล้วเจ้าหาเรื่องแล้วถ่ายรูปแล้วกลับนี่หาเรื่องแล้ว
นี่
นี่ เออ
ไปล่ะ
นี่ ไป เกิดเรื่องแล้วเออ เออ เออ
หาเรื่อง
หาเรื่องว่ะเจ้าเออ
แม่ใต้แน่เลยจ้ะ
ไอ้ยังอีกอ่ะ
ใต้ตัวเพิ่นจะว่าให้เมื่อล่ะแม่ มาเฮ็ดให้เจ้ากันเอา
เอาจับอวยมาเลย
จะจับไม่นี่ไง
ว่ามันตุ๊กตาเลยจับอวยเลย
เอาแว่นตาออกก่อน
อย่ายิงแถวเจ้าห้ามยิ้ม ห้ามยิ้ม งามยิ้ม
แม่ปองคือบ่ยิ้ม
เนี่ย
ยิ้มบ่ได้บ่มีแขว
โอ้ย โอ้ยห้ามยิ้ม
อยากอายเพิ่นอยากอายเพิ่น เอามา เอา
เอ็ดดี้หน้าแดงเลย
ก็ตากแดดป่ะ
โอเค
เพื่อนหน้าตา หน้าตา
มันนำพูดหน่อย
นี่แหละครับเสือเพื่อนเพื่อน
เอาละไปเราได้แล้วกลับบ้านได้ เราก็กลับบ้านได้
โอ้ยเบิ่งหน้าคือดำ
ซื้อที่หน้างานได้นะครับตัวละ350 บาทครับ มีคนอิจฉาพี่ป๋องครับว่าเสื้อเชิ้ต
เสื้อสวยครับ
เสื้อสวยแต่ว่าหมดแล้ว
หมดแล้ว เราล็อกคอเลยเมื่อกี้ ล็อกคอเลยไม่งั้นไม่ทัน ได้แล้วถือก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวบอกเอ้ยเอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อนเราต้องใส่เลย
จ้าเสือมาหอดแล้วเด้อจ้าเด้อกำลังตั้งร้านเด้อ
เล่เข้ามาเล่เข้ามากำลังตั้งร้านด้วยจ้า
สีม่วงเริ่มดีเอ็มเลยจ้าแบบใหม่เลยจ้า
เออสีม่วงแบบใหม่เริ่มที่ M
L บ่มาบ่
เริ่มที่ M เบอร์ L ก็มีค่ะ
เริ่มที่ M ค่ะ นี่สีเสือ
2X 3X มีไหม 2X 3X ของอะไร
สวัสดีจ้าไอ้กี้
ขยับเสื้อตรงนี้ให้ป้าจี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรวะ
อ้าวแม่หน่อยสวัสดีครับ สวัสดีแม่หน่อยนะครับ
เร่งเขามาเด้อ
<laughs> เลขเข้ามาเด้อจ้า
เอาเซลฟี่สี่คนมามา
ได้เสือเว้ย
เอา
นี่ขับรถมา
ส่งลูกจะฟ้องให้เขา
อู้
ต้องดัง
เออคนละสีเลยเนาะ
กดผิดกดถือเขาก็กับ
อ้าวมีผ้าแล้วโอเค
เอ้าเว้ยตายแล้วกูตกใจหมดเลย มาได้ไงเนี่ย
ผมสำหรับที่นี้ฝากไว้สำหรับนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับการติดตามรับชมนะครับเด้อน้องสวัสดีครับ
โอ้ ตกใจหมดเลย